นี่ดูไว้ ถ้าผมทายไม่ถูกนะ ไม่ต้องมาเรียกว่าแม็กตามใจเธอ เธอ
นะ
ฉันมี challenge ให้เธอเล่น
เนี่ยน้ำแก้วเนี่ย
เออ
มันจะจำได้เหรอ
เข้าใจไหม
จะไปจำได้หวะ
เออ เธอต้องจำได้สิ
Oh, I know that one.
เอานะ
เออ
เอาเลยนะ จะทำได้ไหม
ได้อยู่แล้วแหละแค่นี้เอง
ทำได้หรือเปล่า
ขอเคาะก่อนได้ปะล่ะ
เอาได้นะอ่ะให้ลองก่อนนะ
เหมือนกันเลย อีกรอบ
พร้อมไหม เฮ้ยอย่ามาจำดิอย่ามาลักจำว่ะ นี่นะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ
อะไรวะ เดี๋ยว
เอาแล้วนะ
อีกรอบได้ไหมวะ
เอา เฮ้ย
เดี๋ยวเอาใหม่ขออีกรอบนึง
เกมออนไลน์ครบวงจรต้องที่นี่เลย @WDG168 มีทุกค่ายเกมกีฬาบาร์ครบจบที่เดียว ระบบฝากถอน auto ผ่านหน้าเว็บได้เลยยิ่งที่นี่เปิดใหม่ด้วย บอกได้เลยว่าแตกโคตรง่าย ลูกค้าใหม่มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะรีบแอดไปนะจ๊ะ ที่สำคัญเรื่องเงินมั่นคง การันตี ชัวร์จริงค่ะ เล่นได้ถอนได้เลย ไม่ต้องกลัวว่าเว็บจะโกง สมัครครั้งแรกก็แตกหนักเลย ลองไปเล่นกันดูได้ที่ @WDG168 มีแอดนำหน้าด้วยนะ ย้ำว่า WDG168 อย่าลืมสมัครเข้าไปเล่นกันเยอะๆนะคะ
อะไรวะ ยังเคาะไม่หมดเลย
อันแรกก็ไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยใช่เหรอวะ
ใช่ มาเลยมาเลย
มันคืออะไร
สงสารยายเดือนวะ
ไอเดือนเห็นปะเนี่ย
ไม่เห็น
อย่าไปขี้โกงนะแม่ก็ไม่ได้นะ
เอาแล้วนะเตรียมตั้งสตินะ
อ่ะ
ง่ายสุดเลยนะอันเนี้ย เธอชี้ของแม่อะ อะไรวะ เออ
เอ๊ะ
เขาดูเขาโกงกันอะ
อันนี้เบสนะคะ อ่ะหนึ่งสองสาม
อันไหน
อย่ารังแกหนู
เธอทำบาปฉันมากเลยอ่ะเธอทำบาปฉันคนเดียวไม่พอเธอทำบาปลูกฉันด้วยอ่ะ
ย่าเอาง่ายที่สุดแล้วนะลูก
เบส
ย่าเอาง่ายที่สุด
ต้องทำให้ป๊าโดนวิปครีมให้ได้
อ่ะ
เบสต้องแก้แค้นแทนแม่ให้ได้
เบ เป็นคนแก้แค้น
อ่ะเพื่อเราสองคนแม่ลูกจัดการมัน
ป้านะ ป้านะเบส
ปาก็ปาดิ ไปกินข้าว
ไปเลย
โดนตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลย
ช้อนใส่หัว
เป็นคนหาเองจะโดนเองไม่ได้แม่ลูกคู่นี้เฮ้ย
เด็ดเคาะเลยลูกเคาะเลย
นี่ดูไว้ถ้าผมทายไม่ถูกนะไม่ต้องมาเรียกว่าแม็กตามใจเธอ
No, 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 no.
กินสี่ใช่ไหม ถ้าผมทายไม่ถูกนะไม่ต้องมาเรียกว่าแม็กตามใจเธอ
เป็นไง
เห็นนี่ไปเร็ว
มีแม่คนเดียวไม่โดน อร่อยมาก
ฟังไม่ไหว เธอเนี่ยหาอะไรไม่ให้เล่นก็ไม่รู้เฮ้ย เลิก
แดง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 